สาวเห็นทั้งสองสวัสดีจ้า
อง
สวัสดีพ่อฟื้นแม่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
คำใสมาเยี่ยมมายามมาหอดเฮือนหอดซันั
คร บ
พูนเสียงสั่งเฮ็ดเฮือนดังตึมตึมบันหาแล้วจังไปเลาะไปหาแล้วจังไปเฮ็ดเลาะเอาจากคลิปเมื่อ
จ้าจ้า
<laughs> คนมาเยี่ยมมาหาวะติ
เออ มาหา
อ่ะ
มาโรงพยาบาล
มาธุระ มาโรงพยาบาลสาเหตุนะ
เออมาโรงพยาบาลก็เลยคิดถึงน้องก็เลยมา
เอ๊ะมันใกล้แล้วเด้มาหอดนี่แล้วเหลืออีก
เออ
อืม
สามสิบสี่สิบโลก็หอด
สี่สิบโลห้าสิบโลก็มาคือเก่าแต่มาทางนี้
เออคู่กรณีเดเศร้าเจ็บระบออกโรงพยาบาลระบอหมอนั้น
ออกแต่หึงแล้ว
โอ้ไป
บอ
ไปทำงานแล้วล่ะ
เขาเพิ่งบันไดเขาจะเสเอิญมาลงพักอีกลงฟักนะ
มันแล้วล่ะเด้
เอาแล้วระบอ
เออผูกแขนและเด้
เออ
เอาเฮ็ดอะไรสันเขาเอาอีกหลายบันเลย
ซ่อมรถให้เขา
สมรถเขาหมื่นสี่พันเท่าไหร่นี่ละทั้งสติ
ปีก็ยังบ่แล้วดอกยันฮอดหมื่นห้าพุ่นละหมื่นห้าหมื่นหกพุ่นละ
เออ โอ้ยบ่แม่นดอก
โอ้อันรถของน้องอุ้มตอนมันเสหันกับเบิดหมื่นหกผู้ใดหมื่นหกกับสี่ร้อยบ่
อืม
อันนี้น่ะสติกเกอร์เหลือแต่สติกเกอร์นอกนั้นน่ะเอามาหมดแล้วเป็นหมื่น
อืม เออ
หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบบาท แต่ว่าสติกเกอร์มันเหลือสติกเกอร์ก็เขาว่าบ่แพงดอกอีแม่ก็สาธุ
อืม อืม
สติกเกอร์อันติดน่ะนะ
อืม เอาเฮ็ดไปให้มันถึกใจเขา
กระดาษนี่เออ
ว่ามัน
อ่า
มันมาถามว่ามันคือนานแล้วแท้เราอยากจ่ายเงินมันไปถามตะกี้เพิ่นก็เว้าแบบ
อยู่สูงบ่
แบบบ่คักไปได้แหละห้วย
เออเออคือคำว่า
แล้วเราอยากมาจ่ายเงินน่ะนี่
เอ อ
บ่ได้มันจังเว้าดีเนี่ย
เออคันคันบ่แล้วแล้วก็บ่จ่าย
เออ อืม บ่บัดนี้ผูกแขนเดยังพอได้เอาบ่เขาเอาเท่าใด
อืม ผูกแล้ว เอ่อโยเพิ่นว่าอยากได้หลายแล้วข่อยละว่าห่วยข่อยก็เอาให้ละพันหนึ่งข่อยก็เอาผูกสองพันนี่ละค่ะว่าขอสามพันจะสี่พันทางนั้นข่อยก็จกผูกเลยผูกในโรงพักเลย
อ่า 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 เอ อจังสีพอฟังอยู่คันสีมาเอาเป็นหมื่นเป็นแสนมันก็บ่ไหวแล้วเนาะประมาทร่วมกันเว้ยผู้หนึ่งก็รอดตายคือเดียว
สามพัน
รอดตายรถจะบ่ได้ซ่อม
รถเฮาบ่ทะเบียนเท่าใดทะเบียนเท่าใดก็รถเฮานี่
ออกแล้วเด้เมื่อกี้
แปดสองหนึ่ง
ฟ้ามันออกสองหนึ่งอีหลีเลขอันบนเลขอันนั้นหัน
ตอนคอยซื้อที่แรก
รถอันนี้นี่ มันบา
ได้ยินบอกที่แรกคอยซื้อแล้ว
ฮะ
ปูแล้วไปบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
อ่า โอ้ยคน
พลาดแล้วบาดนี้
คนน่ะ <coughs> คนน่ะรวยบ่พร้อมกันดอก
เออ แต่ว่าในใจหันมักสิบเอ็ดกับสิบสองในใจนั่นหากบ่ได้ซื้อคันแม่นซื้อสิบสองมันก็เฮาก็ต้องกลับแม่นบ่อันสิบเอ็ดนี่บ่ได้กลับแม่นบ่สิบสองมันต้องกลับต้องถือเว้ากับน้อง
อืม
เออ
ชายอยู่
สองหนึ่งแปดสองหนึ่งที่
เออ
คอยเลยว่า
อันอยู่ในใจนี่มักสิบ้เอ็ดสิบสอง
โอ ย โอ้ยเนาะคอยว่า มันสิออกอยู่บ่อัน
เออ
บอกเพิ่นอยู่
เพิ่นละว่าออกนั่นละซื้อโลดว่าซั่น
อืม ดื้อ
คอยละจดไว้ว่าแปดสองหนึ่ง
บอกเพิ่นอยู่เฮ้ยซื้อไว้เด้อมันเคยออก
สา ธุอ่ะเอาได้เงินค่าผูกแขนเขาขึ้นแล้วซะ
อืมได้เจ็ดพัน
อืมนานเจ็ดพันก็ได้ตัวค่าผูกแขนก็เครื่องหนึ่งสมรสแล้ว <laughs> เดี๋ยวงวดหน้าเอาสาธุปุ้ยให้เอื้อยให้อ้ายเพิ่นได้เต็มเด้อรางวัลที่หนึ่งเลย
เนาะ โอ้ยสาธุเออ
ให้มันคือหมวดจรูนเนี่ยสามสิบล้านเนี่ย
เนาะ โอ้ย ซื้อพอถึงนั่นสิบสองล้านหรือหกล้าน
หมวดฟื้นก็ให้มันถึกแน่หมวดฟื้นนั่น <laughs>
โอ้ยฟื้นก็อย่าอย่าให้สลบได้เนาะก็ให้ฟื้น
เอ อให้มันฟื้นเห็นไหมคำว่าฟื้นนี่ภาษาผู้ไทยแปลว่าสนุกสนานรื่นเริงได้
ฟื้น เออแม่น
คันภาษากลางฟื้นนี่แปลว่าคืนชีพ <laughs> เพราะบ่ว่าผู้ไทยหรือว่าบ่ว่าภาษากลางก็ดีเบิดว่าติ
อืม นั่นแหละ จังว่า
เออ
โอ้ยก็เลยว่า
เออ ได้ยินข่าวอันเขาตกภูเขาเสียชีวิตนะคะคือฮอดไอ้ดำสร้างดำเฮา
หน้าบ้านนั่นแหละ
บ่ได้ไปแล้วบัดนี้
บ่แม่หลานกูตกกันภูเขาเสียชีวิตละบ่วะ <laughs> เว้าให้มันฟังหน่อยเด้อแล้วเจ้าเบิ่งข่าวแล้วอีหยังก็อันอันเนี้ยก็ผ่านตายหั่นน่ะเพิ่นออกในช่องผ่านผ่านตายเพิ่นไปจอบเบิ่งเพิ่นเอาโดรนบินหั่นน่ะ
เออ เออ
อืม
อืม
เอ่อภูเขาผัดคือใกล้ๆบ้านนั่นกวนบุญแท้
เออ
แม่น
อย่าว่าได้หม่องนี้ได้ไอ้ดำมันไปหาหน่อไม้มาสู่กินนั่น
เออก็ทั้งหน้าบ้านนี่แหละ
แล้วขึ้นไปหั่นล่ะหน้าบ้านนั่นล่ะมันขึ้นสู้
เออโอ
ง
ลาวละขึ้นมาเล่าละพาราตกเนาะ
ขึ้นไปปุ๊บบัดนี้
เออ
ทางลงน่ะ ลงยากเลย
อาๆๆๆ
มันต้องกลับมาทางเก่า
ต้องกลับมาลงทางเก่า ลงทางเก่าบัดใกล้ๆได้หน้าผาบัดนี้
มันสิอยากคือภูทอกหั้นเนาะ
อืม เออ
บ่แต่ว่า
อืม เ
เออเออคือกัน
แต่ว่าภูทอกมัน
ออ
คือกัน
หักยะมันหักน้อย อันนี้มันสิใหญ่
เออคือกัน
อันนี้นะมันหลังมันใหญ่
เออเออๆๆคันเทียบแล้วนี่คันเทียบแล้วมันต้องคือภูทอก
แต่เราจะไปไกล
แต่ว่าภูทอกมันสั้นแม่นบ่เ
แมน
อืม
พราะว่าเคยขึ้นไปชั้นเจ็ดอยู่ภูทอกนี่
อันนี้หลังภูผายนน่ะมันเยื้องไปจนฮอดอืม
เออ เออ มันยาวมันยืดบัดนี้
หน่อไม้น่ะทางใต้จาก
อา
หลังเขาลงมาประมาณ
อา
ประมาณสามสิบเมตรห้าสิบเมตรนะบ่อึด
เออ
เลาะข้างมันแต่ว่ามันสั้น
ภูเทาะคือกันเฮาไปทางเทิงก็หน่อไม้สับลาบอยู่ขึ้นไปสมัยยังน้อย
อืม
บ่บ่บ่ไป อันนี้น่ะบ่ขึ้นฮอดละไกลสิสุดหลายหน่อไม้น่ะอยู่เทิง
อืม เออ
ขึ้น
น่ะ
เออ
ไปเท่านึงน่ะพายหน่อไม้นักหาหมองลงมาได้ไปลงพุ่น
เคยไปบ่หมวดฟื้นก็เคยไปบ่หม้องเขาตกนี่เคยไปแม่นบ่
หลัง หลังบ้านขัวสูง โอ้ยไปเบิด
ไปละ
ไปบัดนี้เฮ็ดจั่งใดซุมนั้นเขาไปนำหาเขาจั่งเห็นว่าหม้องหั้นล่ะ
ค่อยบ่เห็น
ลูกชาย
ลูกชายว่าเคยไป
ลูกชายว่าเราเคยไปหั้น
เออ เคยไปเอาตรงนั้นตรงนั้น
ตามสันนิษฐานนี่มันเป็นอันนี้
อืม
เราขึ้นไปหากลางคืนเนาะ
อืม เราไปใส่บ่วงหนูเพราะว่า
เออ เราอาจละตื่นตื่นป่าไม้เข้าไปเลาะ
ยาม
โอ
เราอาจละแลนนะ
แล้ว
้
อืมซีรีส์แล้วก็บอลี่แล้วย่านนะ
อัน
เออ
เพราะว่าอันเขาก็อันเราก็ได้หนูตัวหนึงอยู่เด้อหั่นน่ะแล้วแม่นชื่อลุงและหาหน่อไม้และยามลุงยามโป้งมาน่ะนะเพราะว่าเราเคยได้กระแต
เออ เออ เออเออๆๆเออ อืม
เขาแล้วป้าไม้เห็นแล้วว่าเอามันแล้วเราเราเล่นนะ
บ่
เพราะเพราะว่าลงมาปุ๊บ
มัน มันมันต่ำขนาดนั้นสองเมตรหนึ่งมันโมพอละแขนหัก
อา
มันลงแสดงว่าเราลงแห้ง
เออเออ ตกแฮงเนาะถูกหินเลยเนาะเอ้า
อืม
ข้อหักแขนหัก
โอ้ยป้าโธ่
เออ
คือหลายแท้
จักแล้ว
อายุห้าสิบแปดปี
จักปีบัดนี้ หั้น
ห้าสิบแปด
ยังแข็งแรงอยู่ได้ 58พู้นน่ะ
นายเวียงเงินนาม
แต่เมื่อคืนนี้ฟัง
เอ้า นามสกุลผู้ใหญ่นิ่มเหรอวะ
เออ
ได้ยินบอก
พี่
ฮะ
เมื่อเมื่อคืนนี้น่ะ
น้องเขานั่นล่ะ
ค่อยรับแล้วค่อยได้ยินแต่คนบอก
เออ
อ่าว่าอันห้าอัน ห้าปีละไดห้าปีละไดเพิ่นว่า
เป็นหยังห้าปี
เว้าสามเถอห้าปีห้าแปดบ่
ห้าปีบ่ได้คนน่ะบ่
วะ
อย่าเว้าได้ว่าห้าปีบ่ได้คน
อันห้าปีห้าปีได้ห้าปีได้ว่ะค่อยแบบว่าเราไปเที่ยวลาวอยู่นะมะแลง
อืม เอาไปเฮ็ดหยังเที่ยวลาวโอ้ เข้าใจแล้วลาว
เอามันออกมานี่
เออ เออ
เออฮะค่อย
ค่อยก็ฝันสองสองศูนย์ห้าห้าค่อยฝันนั่น
นั่นล่ะ นั่นแล้วอ่ะห้าปีห้าปีแล้วค่อยว่าห้าแปด
เอาแล้วบ่เอาแล้วบ่ ซื้อแล้วบ่ลาวนั่นซื้อ
บ้านเฮา
เออ ฝันอยู่แม่ฝันว่าเขาเจ้าออกรถใหม่เห็นอยู่เมื่อคืนนี่ไปเจอเลยพี่น้องนี่แหละออกรถใหม่สองศูนย์ห้าห้าเพิ่นว่าเลข
อืมฝันคือจะแจ บอก สอง
อืม
ทะเบียนนั่น
ศูนย์ห้าห้า
บอก
อ้าว
โอ้ย เอาเถอะแม่
อ้าวคือฝันตรงกันได้วะ
ไม่ซื้อรถลองเบิ่ง
ห้าปีได้บ่มา
บ่เคยไปเที่ยวลาว <laughs> อย่าดอก
ลูกสาวทั้งประเทศนอก
เที่ยวนะ
อืม
ห้าห้าเจ็ดอย่าเอาหนักเลยนะเรา
อืม เพิ่นน่ะเอาเอาเอาให้มันนั่นนั่นแน่มีความสุขแน่ไปเที่ยวลาวก็ได้ <laughs> อวยพรเห็นแต่น้องยูโรธิดาเศรษฐีดอกสอบไปเที่ยวลาวได้เราอะ
สาธุ
อืม ไปตลอด
เกาะให้ทันเด้อ
เออ
เอาแล้วล่ะตัวสนาคิดนำอยู่ได้นี่คะนึงย่านข้าเจ้าเอาแพงย่านข้าเจ้าเอาฮอดสองหมื่นสามหมื่นเสียเงินใส่ให้ว่ะ
บ่เกิดแล้วแต่วันที่สามสิบเอ็ดพุ่น เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ด
เออแสดงว่ามีคนนั้นเว้าทอบหน้าทอบหลังให้อยู่ซะ <laughs> ตะล่อมหน้าตะล่อมหลังให้เฮาอยู่
อันนี้ก็ว่าเราเฮอโทรหาอันผู้กองติอยู่ได้อันนี้
เอ อ
ตัวเราให้หยัง
บ่เป็นหยังดอกเราอันนั้นอยู่คันว่าผู้นั้นเจ้าร้อยเวรนั่นเรานั่นอยู่นั่นเราก็เว้ากับเฮาดีอยู่เด้มื้อนั้น
มันแล้วล่ะ
นั่นล่ะก็
มื้อเฮาไปนั้น
เว้าดีนั่นล่ะจังว่าเราจบ
อืม เราจบเฮาถือกันร้อยเวรดีเนาะ
อืมถูกร้อยเวรดีได้
ร้อยเวรดีอีหลีได้ถืออีหลีบัดในมื้อนั้นก็มื้อรองผู้ว่าก็มาเฮาก็ไปโลดมีแต่แนวดีๆใส่เดียวโลดเออใครแน่เป็นหูจักสองสอดกัน
เรา สำบาย
เออ